สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนผู้ชมทุกท่านและกัลยาณมิตรญาติธรรมทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนันทิซาลอนนะคะ วันนี้นันทินะคะหาโอกาสมาค่ะ ติดตามหลวงตานะคะ เอ่อที่ใกล้ๆอำเภอเชียงของนะคะ ห่างจากอำเภอเชียงของประมาณอีกแค่สิบกิโลเองนะคะ นันทิต้องกราบอนุโมทนาสาธุและกราบขอบพระคุณเพื่อนๆท่านผู้ชม และก็กัลยาณมิตรญาติธรรมนะคะ ที่ติดตามหลวงตาบุญชื่น ท่านมาที่ช่องนันทิซาลอนนะคะ หลวงตาท่านนะคะ เดินธุดงค์มาแล้วตรงด้านหลังนันทิดีเองนะคะ รู้สึกตื่นเต้นจังเลยนะคะ แต่เพื่อนท่านไหนนะคะ เพื่อนผู้ชมแล้วก็กัลยาณมิตรญาติธรรมทุกท่านนะคะ แม้ไม่ได้มาเดินกับหลวงตานะคะ แค่ติดตามหลวงตานะคะ ในช่องนันทิซาลอนนะคะ ก็ได้รับบุญด้วยกันแล้วนะคะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาตามไปเลยค่ะ
นี่นะคะ หลวงตาท่านเดินมาแล้วนะคะ เพื่อนผู้ชมทุกท่านกัลยาณมิตรทุกท่านนะคะ อนุโมทนาสาธุกับหลวงตานะคะ
แงนหน้าขึ้นเด้อ
ดูนะคะ
นี่แงนหน้าพอตุ้ลุง
หลวงตาท่านนะคะ เหงื่อท่านท่านนะคะ ชุ่มเต็มแบบเต็มผ้าจีวรเลยนะคะ เหงื่อชุ่มเต็มผ้าจีวรเลยนะคะ
ตอนนี้บรรยากาศที่ร้อนมากๆน้องเริ่มร้อนขึ้น
ใหญ่ชาแนลค่ะ ใหญ่ชาแนลนะคะ เนื่องจากว่าอากาศร้อนมาก ใหญ่ชาแนลก็เลยไลฟ์สดไม่ได้นั่นเองนะคะ
หลวงตาท่านไม่เหยียบหมวกนะครับ ปัจจัยหลวงตาท่านไม่รับเหมือนกันนะครับ
อัน หลวงพ่อเปิดมาหาบตังนะเจ้า เปิดมาหาบตังนะเจ้า
นี่นะครับ
เปิดมาหาบปัจจัยนะเจ้า
ยายทำไมใบใหญ่จังเลยนะ
นะคะนันทิของคำเมือง
ไม่เหยียบหมวกนะครับยาย
ผสมไทยผสมกลางนะคะ
คุณยายใบใหญ่มากพี่น้องเนี่ย
ตินะคะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่หน้าวัดศรีดอนมูลนะคะ ที่อำเภอเชียงของ จังหวัดเชียงรายค่ะ หน้าวัดศรีดอนมูลนะคะ ตอนนี้หลวงตาท่าน น่าจะเดินเข้าไปพักข้างในนะคะ ตอนนี้นะคะ หลวงตาท่านก็เดินเข้ามานะคะ มาพักที่ กองร้อยทหารพรานนะคะ ท่านก็เดินเข้าไป ด้านในแล้วค่ะ เดินเข้ามานี้นะคะ เดี๋ยว นันทิซาลอนก็จะพา เพื่อนๆผู้ชมแล้วก็ญาติธรรมกัลยาณมิตรทุกท่านนะคะ ไปตาม เออชมหลวงตากันนะคะ เราก็ อยู่ห่างๆนะคะ อยู่ห่างๆ อันนี้ก็
รออยู่นี่เลยเจ้าเดี๋ยว
เออเป็นพวกขนมนะคะ เป็นน้ำเป็นขนมเป็นนมนะคะ ที่ญาติธรรมกัลยาณมิตรนะคะร่วมทำบุญมานะคะ ถวายให้กับหลวงตานะคะ แล้วในส่วนตรงนี้นะคะ ก็จะเอาไป
น้ำแข็ง ได้ได้ได้น้ำไทยรวมเนาะ
ทำบุญหรือว่าเอาไปมอบให้กับโรงเรียนต่างๆต่อนะคะ
พี่ เดี๋ยวเดี๋ยวบอกคุณหรอพี่พี่ บอกล่วงหน้าเลยว่าเอามา
ตอนนี้นะคะ หลวงตาท่านก็ทำกิจภาระของท่านเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ท่านก็เดินออกมาแล้วนะคะ
จับกดนะครับจับจับไปเลยครับกดจับไปเลย
สาธุสาธุกราบสาธุด้วยกันนะคะ
น้ำก้น
สาธุสาธุกราบสาธุด้วยกันค่ะ ท่านเดินไวมากเลยนะคะ เราจะเดินตามท่านไม่ได้ เหงื่อท่านชุ่ม ชุ่มเลยค่ะ ชุ่มเต็มผ้าจีวรเลยนะคะ เพื่อนผู้ชมและกัลยาณมิตรญาติธรรมทุกท่านนะคะ เหมือนกับว่าเราได้มาเดินตามหลวงตาด้วยกันนะคะ หลวงตาท่านเมตตา <laughs> ย้อนกลับมาอีกค่ะ หลวงตาท่านมีเมตตาสูงมากค่ะ ก็เป็นหน่วยเจ้าหน้าที่ของเรานะคะ หน่วยเจ้าหน้าที่ของเราที่ อำเภอเชียงของ เดินออกมา อันนี้เราเดินออกมาสู่ถนนใหญ่แล้วนะคะ เพื่อนผู้ชมทุกท่าน
เก็บเสื้อผ้าเลยเจ้าเดี๋ยวเตรียมแล้วเจ้าเนาะ น้ำแบ่งเป็นน้ำได้นะเจ้า อยู่ดีๆค่ะมันจะหกค่ะ แบ่งมาเป็นน้ำมนต์นะคะที่เหลือวางไว้เลยนะ
สาธุนะคะ กราบอนุโมทนาสาธุด้วยกันนะเจ้า แถมสิบกิโลก็จะถึงอำเภอเชียงของแล้วค่ะ แถมสิบกิโลนะเจ้า
ไปนะครับ
ไปเลยค่ะไปเลยค่ะ
ครับผม
มานะคะ มาชมหลวงตาที่ช่องนันทิซาลอนด้วยกันนะคะ
ครับก็ต้องประชาสัมพันธ์นะครับถึงพ่อแม่พี่น้องชาวอำเภอเชียงของทุกท่านนะครับอย่านำปัจจัยนะครับมาถวายหลวงตานะครับ
ได้บุญด้วยกันนะคะ
เพื่อที่มีตาสัญลักษณ์นะครับบัตรประชาชนที่มีตาคุดนะครับ กระเป๋าเงินกระเป๋าถือนะครับเราไม่นำมาให้หลวงตาเหยียบนะครับ แล้วก็อย่าถวายปัจจัยนะครับอย่าก้มลงกราบหรือจับเท้าหลวงตานะครับท่านจะริธุดงค์นะครับจะเป็นอาบัตินะครับ ต้องขอความอนุเคราะห์ทุกท่านนะครับ แล้วก็ขอขอบคุณนะครับทางฝ่ายปกครองนะครับจากอำเภอเชียงของนะครับทางเจ้าที่ตำรวจสภ.เชียงของนะครับ เจ้าที่ทหารพรานนะครับ ชลบ อาสาสมัครกู้ภัยจิตอาสาทุกท่านนะครับที่มา ร่วมเป็นลูกศิษย์อำนวยความสะดวกในครั้งนี้นะครับ สำหรับสิ่งของนะครับต่างๆที่ท่านนำมาถวายหลวงตาบุญชื่นนะครับท่านไม่ได้ไปไหนนะครับ ท่านมอบเป็นทานนะครับ บริจาคให้ตามหน่วยงานราชการ โรงเรียนศูนย์เด็กเล็กนะครับ
สาธุค่ะ
ตามวัดต่างๆนะครับแล้วก็มอบให้กับคนพิการคนท้องนะครับเด็กน้อยนะครับ
สาธุค่ะ สาธุค่ะ อนุโมทนาสาธุด้วยกันนะคะสาธุค่ะ
ตลอดเส้นทางนะครับที่ท่านเดินธุดงค์นะครับสิ่งของเนี่ยบริจาคตลอดเส้นทางนะครับ
ยาย
หลวงตาท่านก็เมตตานะคะ
หลวงตาให้ยายนะครับ
หลวงตาท่านก็เมตตาให้คุณยายนะคะ
ให้หมดนี้เลยครับ
ให้ผู้เฒ่าผู้แก่ค่ะ
ยายยายให้ยายเหมือนกัน
เราก็คือคือผู้เฒ่าผู้แก่ค่ะ ให้ผู้เฒ่าด้วยให้ผู้แก่ด้วยนะคะ
ให้เลยครับให้ยายเลยให้ตาเลยครับ
ให้ตากับยายด้วยนะคะ ค่ะ วันนี้นะคะเราก็ มาชมหลวงตาด้วยกันนะคะ สดร้อนๆเลยนะคะ อย่างชัดเลยนะคะ
ตาให้นะครับ ตาให้ครับ
โอ้ย พอดีขึ้นฟุตบาทค่ะ
อันนี้แกะไปเป็นน้ำมนต์ที่เหลือวางไว้นะคะ เดี๋ยวอาสามาหยิบนะคะ
ตาท่านก็แจกให้กับผู้เฒ่าผู้แก่อีกนะคะ
อันนี้เจ้าเหอะ
อืม มีน้องน้อยมาด้วยนะคะ ก็หลวงตาท่านก็เมตตาให้เอานมให้น้องน้อยด้วยนะคะ น้อยก็เป็นผู้โชคดีเลยค่ะ
ขนมกล่องให้นักเรียนไปหมดแล้ว
สำหรับคลิปนี้นะคะนันทิซาลอนนะคะขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวนันทิจะถ่ายให้เอ่อเพื่อนผู้ชมนะคะ แล้วก็กัลยาณมิตรญาติธรรมทุกท่านนะคะ ได้ติดตามหลวงตาบุญชื่นนะคะ กดไลค์กดติดตามกดแชร์ด้วยนะคะ เพื่อไม่พลาดคลิปหลวงตาบุญชื่นครั้งต่อไปนะคะ บ๊ายบายค่ะ สาธุสาธุค่ะ